วัดปราสาท โบราณสถานแห่งชาติ ตั้งอยู่เลขที่ สิบแปด ถนนบางกรวยไทรน้อย ตำบลบางกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี เป็นวัดสังกัดมหานิกาย ได้รับพระราชทานวิสงครามสีมา เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เป็นปีที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองให้แก่พม่า แต่สันนิษฐานกันว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนกลาง ประมาณสมัยพระเจ้าทรงธรรมสร้างโดยเจ้าพระยากลาโหม ซึ่งต่อมาขึ้นครองราชย์ในพระนามพระเจ้าปราสาททอง ต้นราชวงศ์ปราสาททอง เป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โบราณสถานสำคัญในวัดปราสาท มีอุโบสถเป็นลักษณะภายนอกที่งดงามกระทัดรัด เหมาะแก่ขนาดของชุมชนและจำนวนพระสงฆ์ที่ทำสังฆกิจ ฐานอุโบสถมีลักษณะโค้งตกท้องช้างซึ่งเป็นเอกลักษณ์สถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตัวอุโบสถไม่มีหน้าต่าง เรียกว่าโบสถ์มหาอุด เป็นการสร้างโบสถ์สมัยโบราณที่ไม่เจาะหน้าต่าง โดยมีเหตุผลในด้านของความงามของพระพุทธปฏิมาภายใน ภายในอุโบสถประดิษฐาน พระประธานและพระพุทธรูป จัดเป็นหมู่รอบองค์พระประธาน และมีองค์อัครสาวกทั้งสอง คือพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตร ฐานชุกชีเป็นศิลปะสมัยอยุธยาภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในอุโบสถเก่าแก่ที่สุดในเมืองนนทบุรี เป็นจิตรกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย สกุลช่างนนทบุรี เป็นเรื่องราวทศชาติชาดก สภาพจิตรกรรมลบเลือนไปเกือบหมดแล้ว ทั้งๆที่สมัยอาจารย์ศิลป์พีระศรี ออกสำรวจจิตรกรรมวัดนี้อย่างสดใสอยู่ คงเป็นเพราะผ่านการปฏิสังขรณ์ไปมากครั้ง และผ่านเหตุการณ์น้ำท่วมมานับไม่ถ้วน ด้วยใกล้แม่น้ำอ้อมและดินชื้นทำให้จิตรกรรมที่มีอายุกว่า สามร้อย ปี กำลังจะดับสูญลงในไม่ช้า